สตาร์ทรถ
สตาร์ทไง
กุญแจไง
นี่ไง นี่ไงกุญแจ
เออ
เออ
เนี่ยนี่คือขั้นตอนแรก
ใช่ใช่
เออขั้นตอนแรก
ใช่กุญแจ
สตาร์ทรถ
ทำยังไง
ก็นี่กุญแจ
กุญแจทำยังไงมันไม่มีรูให้เสียบอะไรกูจะทำยังไง
เดี๋ยวนี้มันทันสมัยแล้วเอาไว้ในรถเฉยๆแล้วก็กดปุ่มสตาร์ท
เฮ้ยเครื่องมันแม่นว่ะ
กดปุ่มสตาร์ทเสร็จปุ๊บ
เออ
ออกรถเลย เฮ้ยอะอะไรเนี่ยอะไรของมึงเนี่ย
กูทำอะไรผิดตรงไหน
ออกรถ หมายถึงว่าให้มึงเนี่ยดูเกียร์ว่ามันเนี่ยเป็นเกียร์ดีหรือยัง
ดีแล้ว
ดีตรงไหนเนี่ยถ้าดีแล้วรถก็ต้องเลื่อนดิ
ก็รถมันไม่เลื่อนแต่เกียร์มันก็ดีอยู่กูเพิ่งซื้อมามันจะไม่ถลอกเลย มันก็ยังดี พลาสติกยังหุ้ม
คือ เกียร์ดีเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยซื้อมามันยังใช้ได้มันยังดีอยู่ไม่ใช่หมายถึงว่าเกียร์ดีให้เลื่อนจาก P มาที่ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว D D
แล้วก็ไม่บอกดีแล้ว
ดียัง
ดีแล้ว
อืม
เฮ้ยรถมัน เริ่มขยับแล้วอะ
ไป
เฮ้ย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตบไฟเลี้ยว มึงบ้าปะเนี่ยมึงไม่ตบอย่างนั้นเดี๋ยวก็พังหรอกตบไฟเลี้ยวคือให้ตบไฟเลี้ยวซ้ายอะเปิดไฟเปิดไฟ
ถ้ามึงก็ไม่บอกดีๆล่ะ
ไม่ต้องเกรงดิไม่ต้องเกรงดิ
เออโอเค
เอ่อผ่อนผ่อนคันเร่งผ่อนคันเร่ง
ผ่อนคันเร่ง อะไรวะรถก็ต้องผ่อนคันเร่งก็ต้องผ่อนมันไม่ได้ผ่อนรวมกันทีเดียวเหรอวะ
ไอ้ต้นมันทำอะไร
โทรไปศูนย์นี่
โทรไปทำไม
ก็โทรไปก็ปรึกษาเรื่องผ่อนคันเร่งไงเอ้ามันไม่ได้ผ่อนรวมกันกับรถเหรอกูผ่อนรถมาแล้วเนี่ยกูต้องผ่อนคันเร่งอีกใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ คือโค้งโค้งข้างหน้าคือโค้ง
โค้งไง
ไม่ใช่ให้โค้งเนี่ยคือโค้ง
แล้วกูโค้งไปผ่อนคันเร่งไปกูต้องทำอะไรก่อน
ไอ้ไอ้ต้น
กูต้องผ่อนกี่เดือน
ผ่อนมันไม่มีเป็นงวดมันไม่มีเป็นเดือนมันคือผ่อนคันเร่งเฉยๆ
เขาไม่เรียกผ่อนเขาเรียกสดสด
ไอ้ต้นข้างหน้าโค้ง
กูทำอะไรนะ
คือไม่ใช่โค้งอย่างนั้น
โค้งแล้วกูต้องผ่อนคันเร่งก่อน
คือมึงจับพวงมาลัยมึงจับพวงมาลัยจับพวงมาลัยก่อน
คือกู จับพวงมาลัยจับพวงมาลัย
เฮ้ย
ไอ้ไอ้
ชนเรียบร้อ
โอ้กูโค้ง
ย
ไม่ชนนี่